สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องหลังจากที่ออกมาแต่แห่เทียนแล้ว แล้วเราพี่ต่อจะพาไป
ใช้ปานยน
เด็กๆไปย่างเซ็นทรัลเนาะ
แล่นมาเร็ว
อีดาสบายดีป่าลุงแน่
ใช้ปานนะนะ
เอ้าเห็นอยู่
หามา
อีดาสบายดีป่าลุงแน่ดิงดิง ดิงเอ้ย ดิงดิง สบายดีป่าลุงแน่ดุ สบายดีเด้อเพิ่นว่า
ตอนหามันอยู่ไกลๆ
เห็นแล้ว
ว่า ไกล
จ้าให้เห็นในแม่น้ำขิงอ่ะ
ม่วนบ่ลูก
ได้จ้ะ
ลุงตากินเพลินเลยบอก
ม่วนบ่หรือเมื่อย
เอาเพลิน
ฮะ
ม่วนเด้อเมื่อย
เมื่อย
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 สายปานม่วนเด้อเมื่อย
<laughs> ม่วนหรือเมื่อย สายปานม่วนหรือเมื่อย
ม่วนสายปาน
ม่วนอย่างเดียวสายปาน
เมื่อย
เจ้าเด้ม่วนหรือเมื่อย
ใครตั้งเลยเดิน เล่นสไลเดอร์กับ
ม่วนโอ
ไก่
้
ก่อน
<laughs> พากันกินน้ำโอ้
ห้องคอย
เบิ่งน้ำ
ห้องเจ้า
ได้น้ำมาบักลายจากอันนั้น
มันก็ม่วน
เอฟซี
ห้องเจ้า
มันก็ม่วนอยู่พี่น้อง
เอฟซีทหารเราแจกน้ำค่ะ
บ่
เออเขาไปเขาถักเลย
ห้องเจ้า
ว้าวสายปาน
โอ้เราจึงรู้จักเขาเฉยเนาะ
เออ เอาสายปานติดตามคลิปตลอดติดตามว่าทุกคนแล้ววะ
เออ
เขาถามหาแต่น้ำ
แม่นบ่
นู่นคือใช้เห็นสี
มาแจกน้ำ
ตาบอด
แล้วเราสิไปเซ็นทรัลพี่น้อง พาลูกสาวไปเล่น
ไปใช้ละ
ไปห้าง
หามันมียังไง
ก็อยากเบิ่งหลายๆเด้แต่ว่ามันเมื่อยไหม เนาะ แดดพร้อมคันเราตัวผู้เดียวก็สิเออสิได้ได้หลายคลิปอยู่ อันนี้จักสิอุ้มลูกจักสิถ่ายคลิปแถมคนก็แย่กันอยู่ พอได้เบิ่งถ่ายมาเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ทำตัวแล้วพี่
พอได้เมื่อให้พ่อให้ แม่เบิ่ง <laughs>
โดยยังสามอัน
ไปสิเอาได้
สมชื่อเมืองไทยพี่น้องเอ้ยรถไปจิมๆกันดูหลายก็หลายอะไรไป รถติดรถโตโอ้ยนั่งบางยาลูกขึ้นจะได้บ้านหน้ามืดกึบ
ลุงก็เอาเลย
ฮะ
ดูสิ
เบานั่งบางยาลูกขึ้นหน้ามืดกึบ ย่างตากแดดได้โดยได้ลุงต่อกำลังสิมาจักหน่อย เส้นทัน
แล้ว
พี่น้องพี่ต่อพามา
ตัดแล้ว
เด็กๆย่างเส้นทัน
บังไง
โธ่
อ่าเด็กอุ้ยพุ่นพุ่นเป้าใหญ่พุ่น
อื้อ ใช้เป่าใหญ่ใช้
นี่
ใช้
นี่
โธ่เฮ้ย
บังไง
อืม ว้าวแน่ว้าวแน่
สีพุ่นสีสีพุ่น
ว้าวพี่น้องโดดได้โดดดี ข้างในคนสิบ่เต็มอาญาบ่ฮึ
ไง
ไปแย่งกันกินกันซะอีกละ
เออ
บังไง
<laughs> ว้าว
บังยังนี่บังก็ไง
ปุงเบาใหญ่
เฮ้ยมีสไลเด ไปเล่นสไลเดอร์
นะ ลงก่อน
มีสไลเดอร์นะ
ปะ
ลงไปนะ
เอาอย่าลง
ปาโถ มามามาพี่พี่เข้าในพี่ อีดาอีดาโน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 ไปย่างน้ำเอื้อยผู้ดุ บ่ย่างที่ได้เสือกเพิ่นผูกไว้หั่นเห็นบ่หั่น มาพี่ลูกมาพี่
มาพี่มาพี่
มันแดดนะคนดู
ปาน ปาน มาพี่ก้อนลูก
ดิงดิงเอ้ยพาน้องมาลูกพาน้องมา
โอ้พาไปเดินสไลเดอร์มันเห็นฮอด
พูนพูนไปเออมันห่อนไปเขาแอร์ก่อนมันสิเป็นลมล่ะ
ไปไปไป
ย่างตากแอร์แต่เอิ้นย่างตากแดดแต่เช้าพูปะปะปะ พูนพูนข้างในผู้ลูกด้วยทางในแฮงเป็นตะม่วน
พ่อก็ไปเล่นสไลเดอร์นี่ละ
โดย เอ๊โธ่ <laughs> ของคักแท้เลย เอ้า เอ้า เอ้าคักเว้ย โอ้ เปิด โอ้เปิดเป็นใช้เบื้องเดียวก็พอ ว้าว ว่าแต่ลูกตื่นเต้นเด้อแม่ก็ตื่นเต้นเด้อ ไปเด้อพุ่น ไปเด้อ
เฮ้ย กดนะ อันน่ะ
งามบ่ ฮะ ถึกใจพุ่นนะโหย่างไปน้ำหนองพุ่นเด้อ อืมสัตว์งาม ลาลาลาผมบ่ได้ยานไผนะพี่น้อง เดินเรื่อยไปเรื่อยนะนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาพี่มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป ไปไปไป ถ่ายรูปเลยไปถ่ายรูปปะ งามดีนะเอองามดีนะ โอ้โอ้ โอ้ย อ่าพี่น้องจะเป็นงาม มาก่อนนกมาก่อนมาก่อนมาก่อน อ่าส่วนของเด่นพี่น้อง เฮ้ย อุ้ยอีหยังกันนะ ฮะ ตัวหอย ปะปะ สองชิ้นร้อยไปพี่พี่พี่ละ อีดาอีดามาพี่ดุไหน มามาพี่มาพี่ไปเบิ่งตัวไม้ไปเบิ่งตัวไม้ตัวไม้ก็มีกูลายอยู่ลูกลาย ไปได้แล้วไปได้แล้วฮะ
เค เอฟ ซี ที่ล่ะ
โอ้
ตายความมือแย่
อีดะ
เสียงมันเจ็บ
บายว่ายังนี่ฮะ โต มาข่าว เค เอฟ ซี ได้ บาย อยากกินเป็นไอ้ดายางบ่เนี่ยนะฮะเดยางบ่เนี่ยนะ ฮะอีดายางเนี่ยนั่นบ่ ฮะ บ่จะยางยังค่ะ บ่อยากยังโอ้ยสายตา อุ้ยสายหูสายตาโอ้ยโธ่ สายเฮ็ดตาสั่งไง ตาสั่งเนี่ยอะไร ฮะ ตาสั่งอะไรอ่ะ ฮะ ยังขาดที่ต่อ ป้าเราไปสั่งไปซื้อเนาะเพราะว่า มานั่งทาดูไว้ คนแบบร้ายดีพี่น้องเอ้ย ร้ายค่ะเต็มอายะ เต็มเลยคนเยอะมากเลย เออว่ากินอีหยังกันนี่ ฮะ เขาเอิ้นอีหยัง
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี โธ่
นั่งนั่ง
ห้องห้องเสียงยังกันนะ
นะ
เสียงมา มาซื้อจะไหน
ฮะ
มาซื้อจะไหนมาจ้ะ
มา
ฮะ ซื้อบักยงบ่
เออ
บักยงก็อีหยัง อีพล <laughs> เออบักยงก็อีพล ป้าดได้กินสมใจเว้ยหวานนี่เว้ย เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ตั้งแต่หูวัดสิมาอุบลพู้ <laughs> เป็นตาแสบเนาะกินฮ้อนๆเนี่ยนี่รู้สึกว่าพอกินเนาะ เพิ่นซื้อเมื่อแบบว่ามันเย็นเนี่ยมันก็เลยบ่อยากแสบปานใดเนาะ ป๊าดบักไก่ขาใหญ่แต่ว่า ไฮโซเว้ยมื้อนี้เว้ยอีดาเป็นไฮโซหลายมื้อนี้ นะ แซ่บบ่แม่ กัดกินอะไรบ่กัดซะแม่เอากาบมันออกจากกินเนื้อมันเนาะมันเผ็ดเนาะ เบิ่งเด้อเออนี่นี่กินซีนมันลูกกินซีนมันอันนี้บ่กินดอกมันเผ็ด
กินยังก็กินหอดพ่อเนาะ
อีหยังก่อเพิ่นว่าจะไดเกาะ
แต่อยากซื้อไปฝากพ่อ
อยากซื้อไปพากพ่อบ่ลูกเออ
มาน้ำพ่อก็เห็นของกินแซ่บเลยอยากเอาเมื่อให้แม่
แม่น คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ บ่ผากหรอกลูกพ่อบ่ค่อยมักกินหรอกอันนี้ค่ะ
แสบเลยเนาะ
อืม กินได้ได้ลูกเจ้าแหงบ่มีนมกินหากิน แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่อืม กินหนุกกินแซ่บก็กินกินอะไรคนหลายดีเนาะ อืมกินแม่กิน มัมมัมแม่มัมมัม คนหลายแถมไว้อีเนาะ บ่มีคำว่าอะไรท้อคิวเนาะ
เราเปลี่ยนเที่ยว
<laughs> คันว่าจะมันบ่นั่งเป็นชั่วโมงพู้นบ่
ขับรถเนาะค่ะ
เออ แบบบ่มีคำว่าแบบ หิวๆสามารถเข้ามาได้ตลอดหั้นนะบ่ต้องให้เจ้ารอโลน
แป๊บเดียวรอให้ยาวปานนั้นก็ยังแป๊บ
เออ ก็คิดอยู่นะคะเออฉันว่าขี้คร้านแต่ได้เห็นคนหลาย <laughs> คร้านนั่งท่านะแบบว่าแม่ก็หิวบ่แม่ มีน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่ได้
เติมไหนตลอดกินโลด
เออ
ขี่รถจักรเจ้าหั่น มา สิพาเด็กๆไปขาย
น่ะแนมกล้องด้วยนะ
เนี่ยเบิร์กเนี่ยเบิร์ก
นั่นน่ะเออคักเลย
ปวดขา ปวดขา
คักเนาะเนี่ยนี่เนาะ
ขาแห้ง
อืม
ปวดขาเลย
ปวดขาแห้ง เดี๋ยวจะได้นอให้น้ำขิงตรงในนั่ง นั่งตั้งจมูกปวดขาเว้ยหาวิธีเหตุ ให้ดอก
ของได้จักวงย่างไป
ต้องให้ผู้ใหญ่หันนั่งข้างหน้านำเจ้าผู้หนึ่ง
มาสินั่งได้เฮ้ย
เอานั่งข้างน่ะจะกระถีบ
เออข้าสั่นกันน้ำขิงลูก
บ่
มานั่งข้างหน้า
หือ
เนี่ย เจ้าเจ็บก้น
มา พอชีนั่งกับเจ้า
เจ้าสินั่งได้อีก เอ้ยดิ้งดิ้งลงมานั่ง
นั่ง
เออ
หลังจากที่มาแต่ผู้สิพากันขี่รถเล่น
มา
มาพอชีนั่งกับ
เออลองลองหาก่อน
พอชีนั่งข้างหน้า
เอาสินั่งลงเนี่ย นั่งลง เออมาเดี๋ยวแม่จะเอาขึ้น ใช้บ้านขึ้นมา
ขึ้นครับ
เออขึ้นมาติล่ะ
เอาดีๆเด้อเด้อ
ขึ้นมานี่
ไปขึ้นลุกขึ้น
เออเหยียบเออ
เอ ออันนี้เออ
เออ
คักบัดนี้แหล้วแม่จะสิพาขายแขว
เออคักได้เนาะบัดนี้เนาะ มีสามขาอยู่
บ่
มีเบรกอยู่
บ่
ไปดิจะว่ารถจักรไป จะไปรอเด่นอยู่ทงหน้าก็พี่น้อง
บ่
เออมันเป็นทางลงทงหน้าเด้
โอ้ถ่ายเรียนบ่ายบ่ได้พอดีว่ะ
ทายเด่นธรรมดาก็ได้
ไปไปไปเจ้าหน่อยแม่ไปนำก้น
ขี่รถหน่อยไป
โอ้หัวที่จะชื่อสาวนี่แหละ โอ้ โอ้
ผู้ปานน่ะสิไปไวอืดอืดอืด <laughs>
จะหัวมันกันที่ไหน
แค่ย่างก็สิไหวก่อนน่ะนี่นะมาเร็ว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 ไปสิมาเร็ว
บ่เคยขับรถเอ่อสามขาเลย
บ่เคยโอ้โอ้มันไกลๆรถซาเล้งเนาะ
อืม
คักบ่
แล้วก็มุนไปเลยไอ้ที่ป่า
ฮะ
มุนเป็นวงกลมไปได้เนี่ย
มันมาจะย่างเด้อ
โอ้โอ้มุนแน่นี่วะ
เออ
มันมาจะย่าง
คือหญ้าหางเนาะเอื่อยทิ้งเนาะ
ฮะ
เออ
เออไปไปไปเอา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 
โอ้ย ป่วยบ่เป็น เอาไปอีกไปอีก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เป็นจังไดเนาะ มันสิอยากไปทางข้างเนาะครึ่งบ่แพ้บ่เรื่อง
เอา
จะครับบอเป็น
แนวใด
ครับ
โอ
คอยครับไป้แล้ว
มึงแง่มึงน้ำยาย
ปาด
ป้า โอ้มึงแง่เนาะ
เนาะ เฮ้ยหมาก
หมากผู้ที่ได้หมากละหาร้อย
โอดูเอเดเอ
ป้า
บ่ ร้อยสิบบ่ไรบ่
ขอ จะคล้องไปอยู่สับ ร้อนจะแต่
มินอีหยังอีกแล้ว
ยังมา
สัตว์คักเว้ย
ดอกหญ้าเด้มินดอกหญ้า
ตูใบ
โอ้หลอกกันนี่บ่
อืม ดอกกุกอ่ะ
มาไม่นั่งมา
มินนอกยาดุ
ม่วนบ่ลูก
ปาด ควายเอองัว
ใส่
ท่าเด้เบิ่งแหน่
ใส่
ฮะ
เอองัวใหญ่
ปาดโธ่
ย่านั่น
เนาะบ่ได้อยู่ไกลเนาะสิถ่ายให้ไอ้ดอนเบิ่ง
มาอ่ะ
งัวใส่เด้ลูก
มา
นะนางเออกอดแอวเด้อดูแล้ว
นั่งดีๆนะลูก
โอ้
กอดแอวป่าเด้อ
ย
ปา
โอ้ย
ด
โอ้ย
แหงนัก
งา
ใช่อีหยังลูกอีหยัง งัวอะโอ้งัวพอลอนบ่แม่นบ่แม่นบ่งัวพอลอน
งัวเออ นั่งลงลูกบาดนี้นั่งลง
โอ้ เออ นั่งลงไป
เออ ไป
มา
บ่ได้มารอแถวนี้จ้าเถื่อมาเท่าไรเถื่อก็บ่ได้มา
โครงการก่อสร้างของ อบต.หัวคอนบ่
ยังบ่มีดอกยังบ่มีดอก
ถีบได้เด้อ รถไม่อยากมา
ถีบได้แล้วบ่
อืม
โอ้
หันไปบ่เลยเป็นป่านาบ่
บ่นี่เด้มันนี่เด้สอดอยู่กับเป็นทางหน้า
ไม่อยาก
เออ คือบ่ไปทางขนุน
สิมีปลาก็บ่
มันบ่มีหานค้าเนาะ
อืม บ้านเราอยู่ห่างไกลอันนั้นจัก
อืม
ไปห้างนี้มีหยังขายจักเนาะไปบ่
ไปไปลองขี่ไปเบิ่งซ้ำหอเทือนคนทางกะมานะ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้คักเว้ย
หานค่ะก็บ่ได้ถือเงินพอกีบฮะ
มา
เออไปชมหานค้าซื่อๆพอได้ฮู้ว่าหานค้า
บ้านนะเคยเห็นเนี่ย
ไปเห็นหญ้าขับรถเป็น หญ้าใส
ยาสอนเนาะ
บ้านไม้
เออ
โอ้ หญ้าก็ขับเป็นเด้อ
ป่าเฮ็ดคือสิเกิดดีเนาะแถวนี้เนาะ
อืมเฮ็ดคือสิหลาย
เฮ็ดคือสิได้ แถมเป็นดินอันนี้เพาะมานะดินแบบดินเฮ็ดมักเกิดนะว่าซั่นซะ
แม่นเฮ็ดปัวเฮ็ดอันนี้
เออเฮ็ดปวกเฮ็ดอะโงกโอ้ยออกดินทรายปนทรายหน่อยหนึ่งคักอันนี้
ถีบง่าย ถีบง่ายของฮะ
บ่ทันได้หา
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
เออ
ไปสิไปไปเด้อ ไปเด้อ
เร็ว
ถีบเร็วๆเหรอเอา
มา
ไป
มา
จะพาไปตัดกับป้าได้ล่ะ
ถีบเร็วร้ายกับสัตว์เข้าป่าแล้วเว้ย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเที่ยวเด่นพี่น้องเมืองไทย
ครับ
นั่งจำจำกะไหลดูมันจังบ่เจ็บก้น
เนาะ เออนางจำจำโลด
อีดานั่งจำจำโลด ไปนั่งลง
เบาเอ่ยจริง
นั่งลงจำเอ
แล้วนางบนไหว
ออันดิ มันก็คักกว่ากันเว้ย
อืม
โอ้เฮาอันนี้เฮาออกไปนี่เฮาก็ออกไปข้างหน้า
อืมไปทางถนนใหญ่
นะ เออ
แต่บ่ไปได้รถตาย
อ้าว
ย่านรถเด้อ
บ่นะนี่ดัดไอ้น้อยเดียวมันได้ใช่ปะ
นี่มันก็ออกทางถนน กูได้ออกไปสอดตรงนี้
ป้าโต
อืม
บางแน่ดินบ้านเขาแท้หั่นเนี่ยเนาะ
ป้าหน่อไม้
อืม
ขนาดว่าดินที่เขา
แม่บังหน่อไม้ค่ะ
ใช่โอ้ ขนาดว่าดินทางมาหน้าก็ยังเป็นคอนกรีตคือเขาว่าเนาะ
ไม่ใหญ่เนาะ โดยดุอืม
ทางมาหน้าก็ยังเป็นคอนกรีตยามพ้นก็สบายเด้มันบ่เปื้อนเนาะ
ยิงบอลของซื้อกินหนู
มานั่งเที่ยว
แต่ว่าหญ้าหลายเนาะ
ไข่เด้อเยอะ
สะออนไหม
เห็นหญ้าคิดฮอดกล้วยคิดฮอดงัว
สะออน คิดฮอด งัวอยู่บ้าน เพราะว่ายามนี้บ้านเรามันฝนตกดินแล้วมันบ่มีหญ้ากิน
อืม
คือว่าแล้วเขาเฮ็ดเวียกเนาะแถวนี้เนาะเบิ่งที่ข้างเรือนเขามีแต่หญ้าเต็ม
ออกกำลังกาย เขาบ่ค่อยได้อยู่เด้
เออ
เดี๋ยวก็
อันนั้นจังวะ
แม่ไปขี้เองได้ปะ
บ่ได้
มา
เนาะโดย
นั่งอ่ะ
ใจ
ไม่ใส่ที่รถถีบหน่อยตัวเอง
ตูนลูกตูน
นั่ง
ไปง่ายๆ
ได้
ต้น
แต่ได้เหาะถนนใหญ่สิออกบ่ถนนใหญ่ บ่ออกได้เด้อ
มีรถได้เหรอ
มันจะสิกลับไปคือบัดนี้
อยากขี่ไป อยากขี่เลยกลับไปเครื่องซ้ำหน้าขยะเลย
เออกลับไปคือเห็นแล้วเลยรถตาย แหละมันคนหน่อยเนาะ
มันแบบว่าเงียบเนาะ
แบบว่า เราอยู่แคมทางคือเรือนเจ้าหั้นแหล้ว
อืม
เนาะ
อะ
มันสิมีหมู่บ้านทางในจั่งซี้นะ
เออ
น่าสิไปก็จั่งมีหมู่บ้านแต่ส่วนหลายก็จะ อยู่ห่างแล้วก็บ่ค่อยได้เข้าไปจั่งซี้นะ
อืม
ขอยากขับไป
บ่มีเรื่อง ก็บ่ได้เข้าไปจั่งซี้
จับไป
มันก็เลยบ่มีร้านค้าเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น อ้าวมีแต่ว่าอยากได้ก็มีแต่ว่าขึ้นรถใหญ่อย่างเดียวเนาะออก
เนี่ย
ไปข้ามไปฟากนั้น
ไปซื้ออยู่ห้างอยู่อันนั้นเนาะ
มา
อืม
อาศัย
โดย ใช้ก็ย่างนำก้นนี่เด้ย่างกลับไปกลับมานี่เด้
อืมออกกำลังกาย
ยังเหลือ อยากเป็น
แล่นออกกำลังกายเนาะแต่ว่าแถวนี้คล้ายๆแบบเขาบ่ค่อยอยู่เรือนเนาะ
ยังเหลือแค่ได้
อืม
เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเนาะ
เดียวเพียงจะไป
โดย
ครับ
บ่ได้คือบ้านเราได้เด้อ
จะครับโอ้จะครับบ่ได้ลูก
ครับเป็น
บ้านเรานั่งคุหมุคุกหมกแล้วเนาะ
ครับเป็น
อืม
นั่งเต็มเรือนเต็มชานเด้อบ้านเรา
ดึงดึงครับบ่เป็นบอก
บ่ค่อยอยู่เรือนอยู่ซ่าน
ดึงดึงคอยหน่อย
โอ้
ใครจะครับบ่ได้ใครครับได้
ยามไข่มดแดงก็ส่งสิหลายเนาะแถวเนี้ย
ครับได้แต่ตัวใหญ่ๆเอื้อย
อืม
เอาขาว
ครับได้เออเดี๋ยวก็ครับได้
หลายหลาย
อยู่แบบเงียบๆอยู่แบบอยู่เรือนเนาะ
อืม
แถวนี้เนาะเรือนไผเรือนมันคือสิเรือนไผเรือนมันบ่
แม่นเพื่อนเขาเงินมากเนาะ
ระวังรถบุกไว้
บ่ค่อยมีคนอยู่เรือน
ระวังรถบุกง่ายได
อืม
เข้า
ชอบเส้นก่อน
ไป
เอื้อยสอนบ่บัดนี้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออคักเนาะไปพาน้องไปสิไปฮอดไสเออเอ้ยคิงเก่งเว้ยอือเออโอ้ไหวอีกเอ้าเอ้าเอ้า <laughs> คักเนาะ <laughs> เออเอ้า
เก่งเลยอ่านป่าส้มมันเบาอันนี้เฮ้ยมันทับได้
เออ ครับไปเนาะของเพิ่นถีบรถถีบเป็นเด้อยู่เรือน
หาเพื่อนให้ไว้ครับเด้อ
คันอ่านมันต่ำแน่หั่นไปได้
แม่
ถีบได้แล้วนี่
สบาย
แม่บ้าน
อันนี้ขาเพิ่นบ่ถึงซื่อๆ
หาเพื่อนอีกให้ไว้ครับเด้อ
บ่ได้ลูกเอ้ยทิ้งใหญ่กว่าเจ้าเอ้ยทิ้งครับใจครับได้
อืมเอาเด้อ
บอก
รักษาไว้ดีๆเด้อสองคนน่ะอย่าพากันคายแขวนะอึบอยู่ก้นน้อยๆหนึ่ง
ไป
<laughs> เออเอื้อยเก่งเว้ย
อยู่ไป มา
เอ
มันก็ขึ้นค่อย
อไปนั่งลงครับก็จังครับ
นั่งก่อนลูกบ่ทันฮอดเรือนอยู่ เออเออบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
บ๊าย
บ๊ายบาย
บ
บาย
บ๊ายบาย
าย อ่ะ
ม่วนเฮ้ย
อยากขี่อีก
อยากขี่อีกไปขี่
อ่ะ ไป